สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนว่ากับสาวนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มาเบิ่งนาเนาะค่ะก็เลยมานั่งกินข้าวปุ้นอยู่เถียงนาเนาะค่ะเป็นข้าวปุ้นน้ำยาป่นเด้อปลาป่นเด้อค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ฝนก็ตกแห้งแห้งเนาะค่ะช่วงนี้ ก็เลยมาเบิ่งนาพร้อมก็เลยเอาข้าวปุ้นมากินนำมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเส้นเหนียวเหนียวเด้อค่ะนี่ ปุ้นนี่ค่ะ ปุ้นบ้านๆของเฮานะคะเฮ็ดเอง แซ่บๆ ค่ะ กับผัก แซ่บๆนะคะ ลมเย็นๆ มืดบ่คะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ ถ่ายแบบธรรมชาติ <laughs> เนี่ย ฝนตก ได้อาทิตย์หนึ่งล่ะ หากก็หยุดมานี่ สิไปนั่งถ่ายข้างนอกก็ฮ้อน มื้อนี้แดดละ น้ำยา ป่าเจ้าค่ะ เพิ่นว่าของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะค่ะ ผัก เหนียวค่ะ คือเป็นแสงๆหรือเป็นมืดๆ อาจสิบ่ชัดเจน ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยากอยู่กับธรรมชาติเนาะ เส้นเหนียวเหนียวค่ะ แซ่บแฮง แซ่บค่ะ ผู้ใดเคยกินนะคะ ผักกูด แบบเจ้าเอิ้นผักหยัง เคยเห็นเนาะค่ะ เบิ่งในยูทูบเนาะค่ะ เวียดนามเนาะค่ะ แม่นบ่ เพิ่นไปขึ้น ที่ขึ้นเขาแล้วเพิ่นไปเก็บมากิน คือเป็นตาแซ่บแท้ บ่เคยกินเนาะค่ะเนี่ย ก็เลยไปเห็นเพิ่นขายพอดี ก็ซื้อมากินเนาะ งามงาม เพิ่นว่าไปผัดใส่น้ำมันก็ได้เลยค่ะ กินกับป่นปลา กินกับแกงหน่อไม้ก็แซ่บ ก็สิแม่นความเพิ่น รสชาติออกคือผักแว่นนะคะ แว่นบ้านเฮา หอมๆ แซ่บค่ะ น้ำยาป่าหรือน้ำยาปลาป่นเนาะ บ้านเพิ่นก็สิเอิ้นน้ำยาป่น ปลาป่นเนาะ ภาคกลางเพิ่นก็สิเอิ้นน้ำยาป่า ของแซ่บขึ้นอยู่ที่ผู้มักเนาะค่ะ แต่เพราะว่ามันขาดหยัง มันบ่ค่อยหอม หมดละ ผักอีตู่ ปลูกไว้เต็มสวนเลยค่ะ ปาก แซ่บ ฮ้อนก็ฮ้อน พอแล้วเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวนาแกชีวิตบ้านๆ นำแหน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวนาแกชีวิตบ้านๆ มาโดยตลอด สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ละค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆ เรื่องด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดกระดิ่งติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ เหลือจักหน่อย เอาจักหน่อยกัน คำสุดท้าย